ขอพาทุกคนมารู้จักข่าวในของประเทศเกาหลีเหนือที่ร้อนแรงคงหนีไม่พ้นข่าวเกี่ยวกับท่านผู้นำคิมจองอึนจริงหรือไม่ที่ท่านผู้นำคิมจองอึนจะทำการเลือกสาวบริสุทธิ์ 25 คนต่อปีเพื่อสร้างความสำราญโดยเฉพาะข่าวที่ได้มาจากเว็บไซต์มิเรอร์ทำการรายงานว่าผู้แปรพักตร์ชาวเกาหลีเหนือออกมาแฉเบื้องลึกเบื้องหลังในแดนบ้านเกิดว่าผู้นำคนปัจจุบันอย่างคิมจองอึนมีธรรมเนียมเลือกเด็กสาวบริสุทธิ์ 25 คนต่อปีเพื่อเข้ากองสร้างความสำราญ Pleasure Squad ซึ่งมีภาระหน้าที่เป็นไปตามชื่อสังกัดเลย พักยอนมีสาวเกาหลีเหนือคนดังวัย 30 ปีที่แปรพักตร์ออกมาสู่โลกภายนอกตั้งแต่ปี 2007 ก่อนจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักรณรงค์ด้านสิทธิความเป็นมนุษย์จนมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียมากมายเป็นผู้ออกมาเผยแพร่เรื่องดังกล่าว โดยสาวๆที่ได้รับเลือกให้เข้ากองสร้างความสำราญนั้นงานหลักคือการทำงานบ้านในคฤหาสน์ของผู้นำเกาหลีเหนือไปจนถึงปรนนิบัติและสอร้างความสำราญต่างๆรวมไปถึงเรื่องเซ็กด้วยซึ่งส่วนใหญ่เด็กสาวเหล่านี้จะถูกคัดเลือกมาจากโรงเรียนในระดับมัธยมซึ่งท่านผู้นำคิมจองอึนมักจะทำการเลือกเฟ้นด้วยตนเองเสมอขั้นตอนการกว่าจะเป็น 25 คนสุดท้ายได้นั้นทางกองทัพจะตรวจสอบสถานะครอบครัวของเด็กสาวถ้าเคยมีประวัติว่าญาติหรือมีสมาชิกในครอบครัวหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือมีญาติในเกาหลีใต้หรือประเทศอื่นๆก็จะโดนปัดตกและลงโทษทันที เมื่อประวัติขาวสะอาดแล้วขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสุขภาพเพื่อยืนยันว่าพวกเธอบริสุทธิ์พวกเธอต้องได้รับการตรวจทางการแพทย์อย่างเข้มงวดนอกจากพรหมจารีแล้วตำหนิบนร่างกายก็สำคัญเช่นรอยแผลเป็นเล็กๆรอยเหี่ยวย่นสีผิวไม่สม่ำเสมอก็อาจทำให้ตกรอบได้เช่นกันพักยอนมีเผยอีกว่าสาวๆที่ผ่านการคัดเลือกจะถูกส่งตัวไปยังกรุงเปียงยางแน่นอนว่าบรรดาผู้ปกครองของหญิงสาวล้วนยินยอมให้ลูกสาวเข้าร่วมโครงการนี้ โดยมองว่าเป็นทางที่ไม่ต้องทนทุกข์จากความอดอยากเพราะมีค่าตอบแทนเดือนละประมาณ 60,000 ถึง 120,000 บาทซึ่งพวกเธอจะได้เกษียณจากงานนี้เมื่อตอนเข้าสู่วัยเบญจเพสและบางส่วนจะได้แต่งงานกับข้าราชการระดับสูงหรือบดีการ์ดของท่านผู้นำต่อไปทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้คิดว่าข่าววงในที่ได้มาจากพักยอนมีนั้นเป็นจริงหรือไม่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ